ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาติดตามลีกญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้คุโรเบะสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สามต่อสอง เซตอีกแล้วครับ ซึ่งใน สอง เซตแรกบีมของเราก็ไม่ค่อยได้ตบเลยนะครับ มาเซตที่ สาม ได้เปลี่ยนมือเซตก็ได้ตบรัวๆ แล้วก็โชว์พลังการตบสุดปังทำแต้มได้เป็นก่อเป็นกำนะครับ ซึ่งบีมน่าจะทำ top score ไปอีกแล้วครับ คิดว่าน่าจะทำแต้มหลักเกือบ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบ ขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าตบเป็นแต้มได้ตลอดครับ และนอกจากการตบสุดพลังที่จะทำได้ดีแล้ว ยังครบเครื่องในทุกสกิลนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟการบล็อกการเสิร์ฟก็มีการเสิร์ฟเอซให้เห็น การบล็อกก็บล็อกปิดท้ายได้แบบปังๆนะครับ ซึ่งวันนี้พิธีกรในสนามพูดแต่ชื่อบีมพิมพิชยา พิมพิชยารัวๆเลยนะครับ ก็ถือว่าบีมพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับ จากทีมชาติสู่ลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้ สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจสุดปังมากๆครับ แม่ทัพคนสำคัญของคุโรเบะที่ขาดไม่ได้แล้วจริงๆครับ สุดยอดมากๆเลยครับบีม